มาหรือยังเนาะโอเคมาแล้ว กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมไททันนะครับและวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม สนามรบมีดนะครับผม ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม แต่ที่รู้เล่นไปก่อนเถอะ เดี๋ยวขอเช็คอันนี้ก่อนว่ามีหลายไหมก็หลายอยู่นะ โอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ไม่รู้ไม่เป็นไร เรียบร้อยแตกหนึ่ง สอง อุ้ยนี่แน่ โอ้โห น้ำกรดเหรอ อุ้ย โอ้ยตึกจ้วงหลัง มาไม่เป็นไร แก้แค้นได้สำเร็จ จ้วงจ้วง จ้วง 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 มามา โอ้ตายแตกแตก โอเคตายแล้ว มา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  มา มาแม่มาแม่ โอเคต่อ ดึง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  โอ้ยจึกจ้วงลัง แก้แค้น โอ้ชิ แตก อ๋อไม่ถือ แตก นี่แน่ นี่แน่เชี่ยนี่แน่ อ๋อตาย ถึงได้เวลาแก้แค้นเอาช่างเหอะ อ๋อ ยังใหม่มันฟัน อืออือ ถึก ใครฆ่าไม่รู้ ไม่ระบุชื่อ ตายละ ตายไปถึงกูเนี่ยตายละ โอ้ย ไม่ตายจักที โอ้ my god แค่ โอ้ my god แตกแล้ว ฟอเล่นฟอได้ไปตัดคลิป ไอ้บอท โอ้ย ไม่เป็นไรไม่ตาย นี่แน่อ๋อ ออก่อนตายกูจะมา นี่ ดูอย่างนี้ โอเคไม่เป็นไร
เฮ้ย
โอ้ในมาพันกว่าเลยเหรอ
นี่ทำไมนี่ทำไม ไปเบิ่งใส่ที่
อย่าซื้อ1,000
ไอบี้ ระเบิด เดี๋ยว
สมใจเลย เปิดกล่องครับ
ไปไหมอ่ะไปไหมอ่ะ
โอเพน
เฮ้ยจะทำ
โอ้ว้าว ได้มีด ก็ถึงว่าได้นะก็พอได้อยู่นะ เอาเป็นแค่สกินเหรอ โอ้ยอย่าปลดล็อกไม่ได้โอเคไม่เป็นไร โนสนโอเค ก็เล่นเลย โอ้ดูตรงนั้นสิ โอ้ยไม่ตาย เยี่ยม ขอจบแค่นี้แหละขี้เกียจละถ่ายได้แค่นี้ ก็กับผมแต่ตั้งก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมปิดไว้ หน่อยหนึ่งนะครับผมเพราะว่า ต้องมีงานเร่งด่วนนะครับผม ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ว้าวว้าวว้าวนี่อ่ะโอ้
ไปละโชคดี
ว้าว